ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย เจริญพรญาติธรรมทุกคนทุกท่าน สำหรับวันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์ หรือ เป็นวันปีใหม่ไทย หรือว่าเป็นวันครอบครัว สำหรับชาวไทย อันเป็น ประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามที่สืบต่อกันมาตั้งแต่โบราณ ซึ่งเป็นเวลายาวนานมาแล้วที่คนไทย รักษาประเพณีนี้ มาโดยตลอด ซึ่ง เป็นประเพณีที่ จะต้องเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของคนไทย หลายประการ เช่น ช่วงนี้เป็นฤดูร้อน ก็เลยมีการ สรงน้ำพระหรือว่าสาดน้ำกัน ตามประเพณีเพื่อที่จะลดความ เร่าร้อน ทางกายก็ดีทางใจก็ดีจะด้วย ช่วยบรรเทา นะให้เกิดความ เย็น นะเกิดขึ้น ในดวงจิตดวงใจของเรา ในร่างกายของเราจะได้ เรียกว่ามีความเย็นสดชื่นเกิดขึ้น แต่ จุดประสงค์หลัก ของ วันสงกรานต์หรือวันครอบครัวนี้ ก็คือการที่ จะ ได้กลับบ้านเกิดเพื่อที่จะไปแสดงความกตัญญูกตเวทิตาคุณ ไปขอขมาพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราไปกราบเท้าพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราไปรดน้ำพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรา ด้วย การระลึกถึงพระคุณและตอบแทนพระคุณของท่าน และขอขมากรรมต่อท่าน ที่เราได้ประมาทพลาดพลั้งไปด้วยกายวาจาใจ นี่คือจุดประสงค์หลักอันเป็นความกตัญญูกตเวทิตาคุณ ที่เป็นเครื่องหมายของคนดี ตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ว่า นิมิตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี คือระลึกถึงคุณและตอบแทนพระคุณท่านนั้นคือความดีของคนดีที่พึงกระทำเกิดขึ้นและเป็นมงคลชีวิตให้เกิดความสำเร็จงดงาม ประสบความสุขความเจริญทุกสิ่งทุกประการ ดังที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสเอาไว้ ว่ามาตาปิตุอุปฐานังเอตัมมังคารมุตตมัง บุคคลผู้อุปถัมภ์อุปถากมารดาบิดานั้น ย่อมเป็นมงคลชีวิตอันสูงสุดนี่คือ จุดประสงค์ แห่ง วันสงกรานต์ประเพณีอันดีงาม และ เป็นสิ่งที่ น่าสรรเสริญและสืบทอดต่อไป ตราบนานเท่านานแต่มาช่วงนี้ ก็จะมี โรคระบาดเกิดขึ้นในสังคมโลก ไม่ใช่เฉพาะสังคมไทยแต่เป็นสังคมโลกทั้งหมดก็คือโรคโควิดดังนั้น มันจึงทำให้การรวมตัวกันเป็นสิ่งที่จะต้องระมัดระวัง เกิดขึ้น พอสมควร ดังนั้น การที่ จะรวมตัวกันในระดับครอบครัว ก็ยังพอบรรเทาได้แต่การรวมตัวกันไปเที่ยวการละเล่นตามวัดต่างๆหรือว่าไปสรงน้ำ ในกลุ่มคนจำนวนมากนะ ตามสถานที่ท่องเที่ยว ที่มีคนจำนวนมากอันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง นะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเมา นะก็ไม่สมควร นะเมาแล้วขับนี่ไม่ได้นะผิดกฎหมายแล้วก็อาจจะก่อให้เกิด ความเสียหายอื่นๆตามมา ซึ่งผิดจุดประสงค์แทนที่จะไปกราบพ่อกราบแม่กลับไป กินเหล้าเมายาแล้วก็ นะขับรถชนเขาบ้างหรือว่า ถูกยึดรถบ้างหรือว่าไปตีรันฟันแทงกันบ้าง อันนี้ก็จะทำให้เกิดความเสียหายแทนที่จะเป็นความกตัญญูกับพ่อแม่ให้เกิดความสบายใจกลับกลายเป็นความอกตัญญูไปซะเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วมันจึงทำให้เกิดความเสียหายหรือความหายนะเกิดขึ้นกับตัวลูกซึ่งไม่ได้คำนึงถึงว่า จะก่อให้เกิดความเสียหายต่อพ่อแม่เลย ดังนั้น เราควรที่จะงดอบายมุขและเอาเงินที่จะไปซื้อ อบายมุขมากินมาใช้มาเที่ยวมาเล่น เอาไปให้พ่อแม่ ที่ท่านมีพระคุณได้อุ้มท้องเรามาเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่อ้อนแต่ออกจนเติบโตเสียเงินเสียทองไปเท่าไหร่ก็ควรที่จะเอาเงินนี้ไปซื้อทองซื้ออาหารเสื้อผ้าให้พ่อให้แม่ได้อยู่อย่างดีมีความสุขไม่ใช่ว่าเอาเงินไปซื้อเหล้าไปเที่ยวกันจนหมด และ ไปเบิกเงินพ่อแม่ อีกอย่างนี้มันก็ทำให้ เกิดความเสียหายนะ เพราะฉะนั้น การที่ วันสงกรานต์นั้น เป็นวันครอบครัวเป็นความกตัญญูกตเวทิตาคุณของบุตรหลานและ หน้าที่ที่บุตรหลาน นะจะต้องกระทำต่อมารดาบิดาปู่ย่าตายายผู้มีพระคุณของเรานั้น บรรพบุรุษของเรานั้น ก็คือ มีหน้าที่5อย่างตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ นะที่เรียกว่า บุตร มีหน้าที่พึงปฏิบัติต่อมารดาบิดา นะ หนึ่ง ท่านเลี้ยงมาแล้วต้องเลี้ยงท่านต่อ นะ เรา จะต้องเลี้ยงท่าน วันนี้ เป็นวันครอบครัวเป็นวันสงกรานต์ เราก็ควรที่จะเลี้ยงท่านให้เป็นพิเศษสักหน่อยแต่ไม่ใช่ว่าเลี้ยงวันเดียวหรือว่าเลี้ยงแค่3วัน วันสงกรานต์3วัน13 14 15 16แล้วก็เลิก เราจะต้องเลี้ยงท่านดูแลท่านตลอดไป นะ ข้อที่2ทำธุระของท่าน นะให้สำเร็จรุ่ร่วง ดังนั้นการที่ ท่านมีธุรกิจหรือว่าท่านมีภาระที่จะต้องทำ เป็น ธุระในครอบครัวก็ดีเป็นธุระนอกบ้านก็ดีเป็นธุระแห่งธุรกิจการค้าก็ดี เราจะต้องช่วยท่านทำ นะตามกำลังความสามารถของเรา ถ้าเราพอจะซัก ผ้าให้ท่านได้เราก็ซักนะหุงข้าวทำกับข้าวถูบ้าน ได้เราก็ถูหรือเราโตขึ้นมาหน่อยจะช่วยการประกอบอาชีพทำมาค้าขายทำบัญชีหรือว่าติดต่อธุรกิจอะไรเราก็ ช่วยเหลือท่าน ให้ธุรกิจนั้นหรือว่าธุระนั้น แบ่งเบาจากท่านลงมาได้บ้างก็ยังดี และทำให้ ธุรกิจของท่านเจริญรุ่งเรืองเพื่อที่ท่านจะได้มีเงินมีทองมาเลี้ยงดูเราส่งเราเล่าเรียนสืบต่อไปด้วยประการฉะนี้ข้อที่3ดำรงรักษาวงศกุลให้มั่นคงไม่ให้เสียหาย ข้อนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ จะต้องคำนึงถึง คือเราใช้นามสกุลของท่าน เราจะต้อง สร้างคุณงามความดี ให้นามสกุลของท่านนั้นมีชื่อเสียงกระจรกระจายไปทั่วประเทศไปทั่วโลก ในทางที่ดี เช่น เราไปสอบผ่านเป็นอันดับหนึ่ง ของประเทศนะไปติดอันดับโลก ในสาขาใดสาขาหนึ่งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดนตรีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การกระทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อชาวโลกแล้วทำให้เกิด คุณงามความดีเขาประกาศก้องให้ เรารู้ว่า ชื่อนี้มีนามสกุลนี้เกิดขึ้น นะเรียกว่าดำรงไว้ซึ่งนามสกุลของท่าน ไม่ใช่ว่า นะไปโด่งดังในทางที่เสียหายนะ เช่น ไปค้ายาบ้าล้านเม็ดอย่างนี้นะหรือว่านะ ฆ่าพ่อฆ่าแม่อย่างที่เป็นข่าวกันมา หรือว่า ไปตีรันฟันแทง และมีข่าวลงหน้าหนังสือพิมพ์ลง YouTube ดังนี้มันก็ทำให้วงตระกูลของท่าน เสียหายนะอันนี้ไม่สมควรทำเราควรทำแต่สิ่งที่ดีๆนะในฐานะที่เราเป็นลูกของท่านใช้นามสกุลของท่านเราก็ดำรงวงศกุลของท่านให้ โด่งดังยืนยงคงต่อไป ข้อที่ 4 ปฏิบัติตนเป็นคนดี ให้เป็นผู้สมควรแก่ผู้รับทรัพย์มรดกไม่ติดอบายมุข นะแล้วก็ ดำรงไว้ซึ่งศีลสมาธิปัญญาทานศีลภาวนาอยู่ในกรอบของศีลห้า นะขยันหมั่นเพียร เมื่อท่านให้ทรัพย์สมบัติมาแล้วก็เอามาต่อยอด ด้วยการศึกษาเล่าเรียนด้วยการทำธุรกิจให้เจริญงอกเงย ให้มา100,000ก็ต้องต่อเป็นล้านเป็น10 ล้านเป็น100 ล้าน นะ เราก็ต้องบริหารจัดการให้เกิดความงอกเงย นะความที่ท่านให้มาแล้ว เรา จะต้องแบ่งเอาไว้ใช้บ้างกินบ้างเอาไว้ศึกษาเล่าเรียนในวิชาที่เราจะต้องเอาไปประกอบอาชีพนะ เราก็ หาความรู้ต่อไป แล้วก็ลงมือทำซื้ออุปกรณ์ซื้อเครื่องไม้เครื่องมือมา แล้วก็สามารถที่จะ นำไปสู่การ ผลิตผลงานต่างๆออกมาค้าขายให้เกิดความร่ำรวยมากขึ้น นะไม่ใช่ว่าให้มาล้านหนึ่ง ก็ขายกินซะหมดให้มาไร่หนึ่งก็ขายกินซะหมดให้มา10 ไร่ก็ขายกินซะหมดนะเล่นหวยบ้างเล่นการพนันบ้างเล่น นะ ติดอบายมุขคบเพื่อนชั่วเที่ยวกลางคืนนะติดเหล้าติดยาติดเฮโรอีนติดฝิ่นติดกัญชา อันนี้ ก็เป็นสิ่งที่ ไม่ก่อให้เกิดความงอกเงยไม่เป็นผู้สมควรแก่การรับทรัพย์ ดังนี้ ข้อที่ 5 เมื่อท่านล่วงลับไปแล้วทำบุญอุทิศให้ท่าน นะอย่างที่ประเพณีไทยของเราวันนี้นะก็ มาทำบุญกันที่วัด แล้วก็ ได้มีการบังสกุลเกิดขึ้นนะตามเจดีย์ก็ดีหรือบางคนจะบังสกุลรวมก็ดี นะและบางคนก็ทำบุญ ในรูปแบบต่างๆอาจจะเป็นให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา หรือว่า จะเป็นการฟังเทศน์ฟังธรรมก็ดี ก็ถือว่า เป็นบุญเกิดขึ้นกับเรา และเราก็ได้อุทิศส่วนกุศลไปให้กับท่านเอ่ยชื่อนามสกุลท่าน นะ และ ก็อธิษฐานถ้าท่านได้ทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์ถ้าท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไปขอให้บริบูรณ์ไปด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเราก็ทำอย่างนี้ไปอย่างสม่ำเสมอ แต่การทำบุญนั้นไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินใช้ทองมากมายเรามี แค่ไหนเราก็ทำเอาตามกำลังศรัทธาและส่วนที่ไม่ต้องใช้เงินก็มีมากมายเช่นการกวาดวัดกวาดวากวาดวิหารลานเจดีย์ล้างถ้วยล้างชามให้กับวัดวาอาราม หรือว่านั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาไป ก็ถือว่าเป็นบุญที่ไม่จำเป็นจะต้องไปใช้เงินใช้ทองนะฟังเทศน์ฟังธรรมหรือจะส่ง ไลน์ไปส่งเฟซไป นะที่เรียกว่าแชร์ไปให้คนอื่น นะก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิ่งดังนั้นแล้ว เรามีสติปัญญาเราสามารถที่จะ บริหาร ให้ทรัพยากรแห่งความเป็นมนุษย์ของเรานี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในแง่มุมต่างๆได้อย่างมากมายเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นแล้ว เมื่อ มีโอกาสที่วันสงกรานต์เวียนมาถึงอีกวาระหนึ่ง ก็ขอให้ทุกท่านที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรง ตามที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงมาแล้วก็ขอให้ปฏิบัติต่อไป บางคนอาจจะผิดพลาดพลั้งไปก็ขอขมาอาภัยต่อมารดาบิดาแล้วก็กลับตัวกลับใจสมัยและตั้งตนให้เป็นคนดีอธิษฐาน กับตัวเอง แล้วก็อธิษฐานกับพ่อแม่ว่า นะผมจะเป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรมห่างไกลอบายมุขเราก็สามารถที่จะ เป็นมงคลชีวิตเกิดขึ้นกับตัวเราเองได้ด้วยประการฉนี้แล ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญบารมีที่เราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาจงนำพาให้เราท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญทั้งทางกายทางใจทั้งทางโลกและทางธรรม ให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีสติปัญญาเป็นเลิศมีสัมมาทิฏฐิปฏิบัติตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าที่ถูกต้องไปจนกว่าจะถึงซึ่งมรรคผลนิพพานโดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเถิดนิพพานปัจจโยโหตุ